สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีมีน ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ จะนำสิ่งดีๆด้านใดมาให้กับท่านบ้างมารับฟังกันเลยนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมีน ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นหลายด้านพอสมควร มีข่าวดีๆด้านการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนส่งเสริมและให้โอกาส โอกาสใหม่ๆด้านการทำงานจะเข้ามาหาท่าน ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนไม่ค่อยเก็บตัวนะ ช่วงนี้ท่านเปิดตัวมากขึ้น ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ไปนั่นไปนี่ และที่สำคัญนะคะ จะมีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆบ่อยขึ้น จะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น มี connection เพิ่มขึ้น มีโชคลาภจากการเดินทาง ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา ค่อนข้างที่จะโดดเด่นถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้จะมาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดีก็ตาม แต่ท่านยังมีดาวใหญ่ที่สำคัญสำคัญคอยช่วยเหลือท่านอยู่ ดาวดวงที่สำคัญสำคัญ ดาวพฤหัสค่ะ จะคอยช่วยเหลือท่าน ส่งผลให้ท่านเกิดสิ่งดีๆ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคและติดขัดอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม ท่านจะมีทางแก้ทางออก ท่านจะมี คนดีคอยช่วยเหลือ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่พร้อมจะช่วยเหลือท่านอยู่เคียงข้าง แต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีมีนนั้น ค่อนข้างที่จะเหนื่อยงานจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำนี่ต้องทำใจเลย ช่วงระยะเวลานี้นะคะ งาน เพิ่มขึ้นต้องทำงานล่วงเวลา มีโปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาท่านได้รับผิดชอบ โดนผู้หลักผู้ใหญ่เรียกใช้ไว้วานให้ทำนั่นทำนี่เพิ่มมากขึ้นและบ่อยขึ้น บางท่านเหนื่อยเพราะช่วงนี้ท่านกำลังเริ่มต้นทำงานส่วนตัวเริ่มทำงานที่ท่านตั้งใจว่าอยากจะทำเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว บางท่านมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้วยนะคะ งานเขาล้นมือ เขาจะโยนงานให้ท่านช่วยทำหรือไม่ก็เขาทำงานผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขได้ เขาจะเข้ามาขอร้องให้ท่านนั้น แก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดให้ ช่วงนี้การงานเปลี่ยนแปลงท่าน จะมีการตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อหันไปทำในสิ่งที่ท่านชอบและอยากทำ จะมีคนเข้ามาชักชวนท่านไปรับงานพิเศษร่วมกันหรือว่าไปทำธุรกิจร่วมกันสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานบริการรับซ่อม service นะคะหรือว่ารับเหมาต่อเติมช่วงนี้งานของท่านนั้นเพิ่มขึ้นรายรับมากขึ้นแต่ว่าบอกเลยนะคะว่าเหนื่อยมากเวลาส่วนตัวของชาวราศีมีนนั้นจะลดน้อยลงเวลาในการทำงานเพิ่มมากขึ้นงานบางงานก็จะมีการกำหนดเวลาในการทำที่ชัดเจนด้วยท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้เวลาส่วนใหญ่ของท่านจะอยู่แต่กับงานแต่งกับงานบางท่านจะมีการคิดใหม่ทำใหม่มันเหมือนกับว่ามีพลังบางอย่างในตัวของท่านมากระตุ้นให้ท่านอยากทำงานเพิ่มมากขึ้นอยากมีงานทำเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ อยากมีรายรับเพิ่มขึ้นเริ่มที่จะสนใจหาอาชีพเสริมหรือมีความคิดว่าอยากจะกลับไปรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำอีกครั้งหนึ่งอยากมีอยากได้ยอมเหนื่อยเพื่อให้ท่านนั้นมีรายรับเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญคนในบ้านคนในครอบครัวจะได้สบายมากขึ้นเริ่มมีเป้าหมายในชีวิตระมัดระวังการใช้ชีวิตมากขึ้นทำงานไปใช้ความคิดไปนะคะในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนนั้นค่อนข้างที่จะคิดมากพอสมควรคิดหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันด้วยทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวนะคะบางท่านก็จะมีการตัดสินใจนำงานอดิเรกมาทำเป็นอาชีพเสริมแบบจริงจังบางท่านเริ่มอยากจะนำเงินไปต่อยอดขยันมากไม่อยากอยู่นิ่งๆไม่อยากอยู่เฉยๆต่อให้เป็นวันหยุดก็ไม่หยุดทำนั่นทำนี่ตลอดทั้งวันในช่วงระยะเวลานี้อยากจะขอเตือนชาวราศีมีนสักนิดนึงนะคะไม่ว่าท่านนั้นกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะอย่าใจใหญ่อย่าโลภมากให้ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ท่านทำหรือต่องานละเอียดรอบคอบและรัดกุมกับการทำงานอย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขหรือท่านใดที่มีตำแหน่งงานสูงๆในช่วงระยะเวลานี้ผลงานของชาวราศีมีนนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นหากทำดีท่านจะได้ดีทันตาแต่หากทำเรื่องที่ไม่ดีไม่ซื่อสัตย์ก็ระมัดระวังนะคะความลับจะถูกเปิดเผยความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปหากท่านทำดีอยู่แล้วในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาขยันนะคะลุยงานบอกเลยว่าช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันส่งเสริมท่านเต็มที่แน่นอนช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนเป็นช่วงที่งานของท่านจะให้โชคให้ลาภหากท่านใดที่ค้าขายโดยเฉพาะขายอาหารขายของกินไม่ว่าท่านจะมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านค้าขายผ่านโลกออนไลน์โซเชียลออนไลน์นี่แหละค่ะพยายามมองหาไอเดียใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายจากโปรโมชั่นในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใครนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นอกเหนือจากที่ท่านจะขายดีขึ้นแล้วท่านก็ยังจะได้ลูกค้ารายใหม่เพิ่มขึ้นมีดวงได้ออเดอร์รายใหญ่ซึ่งเป็นออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ลูกค้าเก่าๆบางคนที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาเป็นช่วงที่ลูกค้านิยมชมชอบขอเพียงท่านให้ใจลูกค้าซื่อสัตย์ต่อลูกค้าท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้นออเดอร์เพิ่มขึ้น บางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาสำเร็จด้วยอยากจะขอเตือนชาวราศีมีนนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ท่านอารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็ซึมเดี๋ยวก็ไม่อยากจะพูดนะคะหงุดหงิดโมโหง่ายหัวร้อนพร้อมที่จะปะทะฉะนั้นขอให้ท่านมีสติรู้เท่าทันความคิดตัวท่านเองและใจเย็นๆอย่าใจร้อนวู่วามหากได้ยินคำพูดที่ไม่ดีมา มากระทบกระเทือนจิตใจบ้างก็ขอให้ท่านปล่อยผ่านก็แค่ลมปากเขาไม่แค่ปากของคนไม่สามารถเพิ่มเงินในบัญชีของท่านได้หรือไม่สามารถทำให้ท่านเจริญก้าวหน้าได้ ถ้าเราไม่รับเอาเราก็จะไม่เป็นทุกข์กับคำพูดเหล่านั้นถ้ามีใครบางคนมาพูดจายั่วยุอารมณ์ท่านก็ให้ท่านปล่อยผ่านนะคะไม่ต้องไปสนใจค่ะอย่าทำตามอย่าอย่าเดินตามสิ่งที่เขาทำนะคะคือพูดง่ายๆอย่าไปอย่าไปทะเลาะกับเขานะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้มีคนที่ไม่หวังดีต่อท่านพยายามจ้องที่จะทำลายชื่อเสียงท่านหาทางเลื่อยขาเก้าอี้ขี้ฟ้องหาทางเรียกเครดิตแอบแทงข้างหลังนินทาลับหลังพยายามยั่วยุคนอื่นให้มองท่านในแง่ที่ไม่ดีให้ท่านระมัดระวังคนคนนี้ให้มากๆและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆอย่าได้ประมาทศัตรูในที่ทำงานเด็ดขาดข้อดีนะคะคุณงามความดีที่ท่านทำมาความขยันความอดทนความซื่อสัตย์เขาจะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ในช่วงระยะเวลานี้และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือใครบางคนที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะช่วยเขาก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยแต่ก็อึดอัดใจและเหนื่อยใจกับใครบางคนไม่น้อยเลยทีเดียวยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะก็แค่ว่าคนที่อิจฉาเห็นท่านได้ดิบได้ดีแล้วอุ้ยอิจฉาตัวอ่าคือร้อนรุ่มอยู่ไม่เป็นที่อยากจะทำลายชื่อเสียงอยากจะหาทางทำให้ท่านนั้น เสื่อมเสียนะคะเพราะว่าเพราะว่าในช่วงนี้งานของท่านดีขึ้นนะการเงินก็ดีขึ้นปากมีเสน่ห์ด้วยคนก็นิยมชมชอบ ท่านมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์นะคะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองมักจะประสบความสำเร็จการงานก็ถือว่าราบรื่นขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้โดยภาพรวมนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ การงานดีขึ้นมีโชคลาภแก้ไขปัญหาได้การเงินดีขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้นด้วยมีคนเมตตาช่วยเหลืออีกต่างหากนะคะค่ะขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ